เอออันนี้ชาวบ้านเปลี่ยนจากไร่มันสำปะหลัง หันมาปลูกไผ่เลี้ยง สามฤดู ใครๆก็บอกว่าช่วงนี้ราคาดี อ้าวเมื่อวานนะครับผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาว่ามีชาวบ้านในเขตพื้นที่ บ้านโคกอนุ อยู่ที่ ตำบล นายางกลักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ ได้นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการทำการเกษตรโดยการปรับพื้นที่ ที่เมื่อก่อนเคยปลูกมันสำปะหลัง ตอนนี้ปลูกไผ่เลี้ยงสามฤดู โดยเกษตรกรในหมู่บ้านและพื้นที่ใกล้เคียงได้มาเรียนรู้ และเอาไปสร้างอาชีพในครอบครัวจากเดิมได้เคยทำไร่มันสำปะหลังแต่ ประสบปัญหาราคาตกต่ำหรือประสบปัญหาภัยแล้ง ส่วนบางปีน้ำก็ท่วมบ้าง เนี่ยบางปีก็แล้ง เออช่วงก่อนหน้านี้ปลูกมันสำปะหลัง ทำมาอุ้ยเป็นสิบปีแล้วครับ แต่ว่าราคามันสำปะหลังตกต่ำทุกปีเลยนะครับ ตกลงเรื่อยๆก็ไม่รู้จะขึ้นตอนไหนนะครับ ยิ่งปลูกมากเท่าไหร่ยิ่งขาดทุนมาก ก็เลยตัดสินใจหันมาปลูก ต้นไผ่เลี้ยงขายครับสร้างรายได้ ให้กับครอบครัวตอนนี้ เอออย่างขี้เหร่ที่สุดก็เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท และได้ทุกเดือนครับ ทั้งนี้ชาวบ้านได้หันมาปลูกไผ่เลี้ยง หลายๆรายครับเกษตรกรชาวไร่บางคนก็จะปลูก ถึงยี่สิบไร่ ทำให้มีรายได้จากการขายหน่อไม้ทั้งหน่อไม้ดอง หน่อไม้อัดถุง รวมถึงการจำหน่ายกิ่งพันธุ์ไม้เลี้ยง โดยมีพ่อค้ามารับซื้อถึงที่ ถ้าหน้าแล้งก็บังคับให้ออกนอกฤดูก็ราคาก็ยิ่งแพง ถ้าช่วงหน้าฝนราคาก็ถูกลงมาหน่อย แต่ก็ยังพอได้ดีกว่ามันสำปะหลัง อันนี้ปัจจุบันปลูกสาม สามฤดูเป็นไผ่สามฤดูนะครับสร้างรายได้ให้กับครอบครัว น่าจะเป็นระยะยาว หลังจากใช้เวลาปลูกต้นไผ่เลี้ยง เพียงหนึ่งปีนะครับก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้น มีทั้งกิ่งมีทั้งแขนงมีทั้งยอดและลำไผ่ รวมถึงการจำหน่ายกิ่งพันธุ์ โดยใช้วิธีตัดกิ่งแขนงมาเพาะชำซึ่งไผ่เลี้ยงหรือไผ่สามฤดู ก็มีราคานะขายกิ่งพันธุ์ก็ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบบาทในราคาส่ง แต่ถ้ามาถึงตลาดก็อาจจะจะแพงหน่อยนะครับ เมื่อเติบโตก็สามารถตัดกิ่งแขนงมาปักชำได้ ทุกวันนี้เขา เขาก็เอาแขนงมาปักชำ หรือบางคนก็ตอนกิ่งนะครับ บางคนก็ขูดเง่าก็แล้วแต่นะ เออบางคนก็ขูดเง่าคือขายกิ่งพันธุ์ด้วย ขายหน่อไม้ด้วย อย่างหน่อไม้ในช่วงนี้กิโลกรัมละยี่สิบบาทนะครับ ถ้าเป็นหน้าแล้งก็ ก็เพิ่มขึ้นมาอีกสองเท่าสามเท่านะครับ โดยสามารถสร้างรายได้ถึงจะทำ แค่สามไร่ ก็ได้ทุกเดือนนะครับประมาณ ถัวเฉลี่ยประมาณ สองหมื่น ก็นับว่าเป็นรายได้ที่ดีที่เดียวอ่ะเป็นรายได้ที่ดี ทีเดียว โดยมีพ่อค้านี่มารับซื้อ ตลอด ไม่ต้องเอาไปตลาดก็ได้ พ่อค้าคนกลางเขามารับซื้อถึงไร่ถึงสวน อันนี้ก็คือข้อดีของการปลูก ไม้เลี้ยง เออเขาเรียกไผ่เลี้ยงสามฤดู